เป็นปลาอะไรฮะเนี่ย
ปลาดุกกับปลาไหลจ้ะลูก
ปลาดุกกับปลาไหล
จ้ะแม่น้ำท่าจีนปล่อยได้เลยค่ะลูกขา
แม่ แม่น้ำท่าจีนปล่อยได้
ค่ะปลาดุกป้องกันภัยปลาไหลการเงินค่ะ
การเงินการทอง
ค่ะ
เอกมาจับกล้องให้พี่หน่อย <laughs> นี่ ได้น้องมาช่วยจับกล้องนะวันนี้ กล้องก็ไม่ได้มาเช็ดหน้า แล้วขายได้ยังไงอ่ะ
ยี่สิบห้าตัวร้อยปนสองอย่างค่ะลูกขา
อ๋อยี่สิบห้าตัวร้อยมีทั้งปลาดุกปลาไหลเลย
ค่ะมีสองอย่างค่ะลูก
อืมเราไปซ้อนมาจากไหนในบ่อนี่
อันนี้เพาะพันธุ์มาค่ะไม่ได้จับตามแอ่งน้ำค่ะ
<laughs> นึกว่าจับจากตรงนี้ปล่อยแล้วก็จับต่อ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
เออแล้วทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
ในนี้หมดเลยเหรอ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาหกร้อยค่ะ
หกร้อยหรือห้าร้อยไม่ได้ใช่ไหม
จ้ะ หนึ่งสองสามสี่
ห้าร้อย ห้าร้อยครับ
เช้ามายังไม่ได้กินข้าว
ไม่ได้กินข้าวอีกแล้วอ่ะ
นะหกร้อยนะ
หกร้อยเหรอ
จ้ะ ไปส่งขอบคุณค่ะ
ไปส่งด้วย
เดี๋ยวด้านล่างมีแพปล่อยปล่อยด้านล่างเลยค่ะอันหนูเอาไปอีกอันหนึ่ง เอานี้ไปด้วยลูก
คืออะไร
อ้าเจ๊มีคนเมาแล้ว <laughs> รอมาวันหนึ่งเลย
บอกพี่เขาบอกรอมาวันหนึ่งเลยอ่ะ
รอมาวันหนึ่งเลย
นี่เขาเรียกแม่น้ำท่าจีน
ท่าจีนค่ะ
มีจระเข้ด้วยนะ
มีสัตว์สงวนของ
ไงครับจระเข้
มีมีมีจระเข้ด้วยจระเข้
สัตว์สงวนค่ะคุณค่ะสัตว์สงวน
จระเข้
โอ้ยวันนึงเลย
ลูกค้าเงียบเลยใช่ไหมช่วงนี้
เงียบเลยค่ะ
โอ้ เยอะ
นี่
อันนี้ก็จะเป็นคำอธิษฐานก่อนปล่อยใช่ไหมฮะ
จะ จะมาเลยตากล้องเชิญค่ะ
เอามีปลาอะไรมั่งตากล้องมาดูดิมีปลาอะไรมั่งเนี่ยหัวโตจังเลยปลาดุกเขาอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวปลาดุกลูกปลาดุกเป็นอย่างนี้ค่ะ
ปลาดุก
อ๋อ
ยี่ห้านี่นี่นี่เดี๋ยวห้าสิบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตัว
ปลาดุก
ร้อยตัว
ปลาไหล
ร้อย อันนี้ร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบห้าตัวทั้งหมด
แล้วถ้าปล่อยปลาไหลในน้ำน้ำอย่างนี้
ได้ค่ะตะลิ่งมันเยอะจ้ะหนู
มันไม่ถูกเขากินเหรอ
ไม่ไม่แม่น้ำท่าจีนอย่างเงี้ยเลยจ้ะ
อื
ไม่ตายแล้วไม่ตาย
ม อ่าเดี๋ยวผมขึ้นเอาไปให้นะ
อ่า
อ่าพี่น้องครับวันนี้ผมนโมนะฮะเดินทางมา
สุดยอด
ก็รอแรมมาประมาณสองวันสามวันสองคืนละ มีโอกาสได้พาน้องทีมงานแวะที่ตลาดสามชุกตลาดร้อยปีเคยมาเมื่อเกือบสิบปีที่แล้ววันนี้มีโอกาสได้ผ่านเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเงียบเหงาซบเซาเหลือเกิน พี่เมื่อสักครู่เป็นคนขายปลาให้บอกว่าข้าวเช้ายังไม่ได้กิน <laughs> บอกว่าคนไม่มีมาซื้อก็ไม่มีใครมาอุดหนุน เดี๋ยววันนี้ก็เชิญชวนเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรนะครับร่วมสร้างบารมีสร้างบุญกับผมเนาะวันนี้ผมเหมาหมดเลยนะมีทั้งหมดสอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดกระแป๋งนะ ก็กระแป๋งละ ยี่สิบสามสิบตัวก็ว่ากันไปเดี๋ยวมาอธิษฐานปล่อยปลากับผมด้วยกันนะ สาธุเทพไทยเทวาบิดามารดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินข้าพเจ้าผู้ชื่อว่านโมโพธิสัตว์โตวัญชาคาดโพเอกสิทธิ์เสถียรสุภรัตน์หรือว่าดีเจนโมเกิดวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อย ยี่สิบสองนะปีนี้ก็อายุได้ สี่สิบสองปีขวบแล้วสี่สิบสองขวบปีแล้วนะฮะ ได้ถือโอกาสตรงนี้ ไถ่ชีวิตสรรพสัตว์ปล่อยปลาปล่อยปลาไหลปลาดุกกันนะครับเพื่อให้เป็นที่พึ่งแก่ตนเองเพื่ออุทิศกุศลให้แก่ศัตรูหมู่มารนะมิตรและบริวารเจ้ากรรมนายเวร ที่ มีชีวิตอยู่ที่มีลมหายใจอยู่ก็ดีหมดลมหายใจไปแล้วเป็นดวงจิตดวงวิญญาณก็ดี เป็นที่พึ่งพาอาศัยของเหล่าสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายก็จึงนำความสุขโชคลาภนะที่บังเกิดปรากฏในการไถ่ชีวิตวันนี้ให้ปรากฏแก่ตนเองแล้วก็กัลยาณมิตรที่รับชมรับดูอยู่ในขณะนี้ให้พ้นจากสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์เสนียดจันไร ให้หมดไปหายไปนะฮะที่หนักก็ขอให้เบาที่เบาก็ขอให้หมดสิ้นหายไปตั้งแต่บัดนี้นะจวบจนทุกภพทุกชาติไปเลยนะขอให้แม่พระธรณีแม่พระคงคานะเบื้องหน้าเป็นทิพยานสักขีพยานแล้วก็สัตว์สัตว์ที่จะนำไปปล่อยในวันนี้ก็ขอให้มีชีวิตรอดปลอดภัยจวบจนสิ้นอายุไข การได้ไถ่ชีวิตในคราวครั้งนี้หรือว่าปล่อยสรรพสัตว์ในคราวครั้งนี้จงเป็นพลานิสงส์ยิ่งใหญ่ นะหากินเจริญรุ่งเรืองชีวิตหน้าที่การงานการเงินก้าวไกลอายุขัยยืนยาวมั่งคั่งร่ำรวย ไปพร้อมๆกับนะโมกันทุก ชีวิตทุกสรรพสัตว์สรรพสิ่งเลยนะครับสาธุสาธุนะ เอาเฮงเฮงรวยรวย ไปชีวิต น้อยๆ ปลาไหลปลาไหล อ่าน้องดุกน้องดุกน้องดุกไป มีชีวิตรอดปลอดภัยนะครับ นะหนึ่งกระแป๋งไปแล้ว อ้าวนี้ก็มีปลาไหลด้วยนะครับ ปลาไหลปลาไหลไป รักษาชีวิตให้รอดปลอดภัยลูกเอ๋ย ปลาดุกปลาดุกน้อย ปิ้ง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 เอาให้รักษาชีวิตรอดปลอดภัย อีกหนึ่งกระแป๋งมีปลาไหลนะทุกกระแป๋งมีปลาไหลด้วยไป ให้รักษาชีวิตให้รอดปลอดภัยจนจวบจนอายุขัย ให้รอดปลอดภัยให้มั่งคั่ง โชคดีโชคดีโชคดี กระแป๋งที่สาม เฮงเฮงรวยรวยไป ปลาไหลน้อย โชคดีทุกตัวตนนะจ๊ะเดี๋ยวให้ทีมงานไปสองกระแป๋ง อ่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เฮงเฮงรวยรวย เฮงเฮงรวยรวย เอารอดปลอดภัยหมดอายุไขจนสิ้นอายุไขเกิดใหม่ก็ขอให้เกิดมาเป็นคนสร้างสมบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ผมก็ทำประมาณห้ากระแป๋งที่เหลืออีกสองกระแป๋งก็เอาไว้ให้ทีมงานของเรานะครับ ฉะนั้นแล้วผู้ที่ไม่มีโอกาสได้ให้ชีวิตไถ่ชีวิตหรือสร้างบุญบารมี เห็นโพสต์เห็นเฟซเห็นไลน์ของผม เห็นความเคลื่อนไหวของผมกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจแล้วอนุโมทนาเอานะครับ บุญเราก็ได้แค่นี้เองนะฮะเกิดมาแล้วสร้างสมคุณงามความดีสร้างบารมีกันไว้ รักนะครับ แล้วเจอกันในโพสต์หน้าขอบคุณครับ วันนี้ที่สามชุก โอเค
หยุดนะพี่